กระดูกไก่มาอ่อยพร้อมครับผมพี่น้องเนาะ ตามเบ็ดครับผมพี่น้อง คันเบ็ดเราถอนเลยนะครับ หลังนี้ไม่รู้ว่าอะไรกิน ยังบ่ล่ะพี่ ใหญ่มาก ครับผมพี่น้อง กราบสวัสดีครับผม วันนี้ตอนเย็นๆ ครับผม ช่วงนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็มาใส่เบ็ดคือเก่าแล้วครับผม ปักเบ็ดพี่น้อง วันนี้ก็ลงเบ็ดใหญ่เหมือนเดิมครับ เบ็ดเบอร์ใหญ่แล้วก็เหยื่อปลาดุกครับผมพี่น้อง แต่มื้อนี้สิพิเศษจักหน่อยนะ ผมจะเอากระดูกไก่มาอ่อยพร้อมครับผมพี่น้องเนาะ บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้อง ต้องลองเบิ่งครับผม เหยื่อที่ใช้ก็เป็นปลาดุกเหมือนเดิม ปลาดุกน้อยครับผมพี่น้องเนาะ อ๋อ เหยื่อปลาดุก ปลาดุกซิ่ง แต่ว่ามื้อนี้ได้ปลาดุกตัวน้อยแฮงผมพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปใส่กันครับผม ตอนนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้อง มาค่ำๆ มาแต่เว็นบ่ได้ครับผม นี่เขาปักเดี๋ยวเราก็มัดบัดนี้พี่น้อง มัดไปกับกอหญ้านี่แหละ มันคือปิ่นทองสั่น ปิ่นทองอีกแล้ว สามันพี่น้อง ผมจะเอากระดูกไก่โยนลง โอ้ย โอเคครับผม มันก็พลิกละ ประมาณนี้พี่น้อง อ่อยๆ ไปครับผม โอเคครับ ครับผมพี่น้อง กราบสวัสดีตอนเช้าครับผม มายามเบ็ดครับผมพี่น้อง คันเบ็ดเราถอนเลยนะครับ หลังนี้ไม่รู้ว่าอะไรกิน ยังบ่ล่ะพี่น้อง ยังบ่ คือมีการสู่การหยัง แม่นหลุดหรอบ่ คันเบ็ดถอนเลย อุ้ย ยังอยู่พี่น้อง เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับ กลับดาวเลย นั่น คันเบ็ดถอนนะครับ หลังแรกของเราพี่น้อง โอ้ หมานนะพี่น้อง แต่ว่ากลับดาวแล้วครับผม ตัวใหญ่ครับ ขึ้นหายใจบ่ได้ครับผมพี่น้อง เหยื่อกระดูกไก่ กระดูกไก่มาอ่อยทำงานครับผม เดี๋ยวล้างก่อน เรียบร้อยดีครับผม อู้ หนักตึง อู้ หนักมาก อุ้ย ไม่ขึ้นเลย แป๊บหนึ่งนะครับ ติดยากเนี่ย มา เป็นยังไง เสียดายครับ ตาย จมน้ำ โอ้ อุ้ย อู้ พี่น้อง โคตรใหญ่อะครับผม อุ้ย ไม่น่าตุยเลย หลังแรกครับผม ครับผมพี่น้อง กราบสวัสดีตอนเช้าครับผม หลังแรกครับผมพี่น้อง หลอดหลุดเลยพี่น้อง เอาหลอดคาบไว้ ผมว่าตัวเนี้ยใหญ่กว่าทุกเที่ยวที่ผมได้เลย เอากระดูกไก่มาอ่อยไว้ครับผมพี่น้อง ได้การเลยพี่น้อง โอ้โห ตัวใหญ่มาก เหม็นคาว ตัว โอเคครับผม ดูหลังต่อไปกัน กิน ลุยกันต่อพี่น้อง ดูมาสองสามหลังแล้วเหยื่อเบิดครับผม หลังนี้เหยื่อเหลือครับ หลังนี้เคยใส่ไปก็โดนมาสองรอบแล้วนะครับผม แต่รอบนี้ไม่กินครับ เอาเหยื่อกระดูกย้อนอ่อนไว้ เหมือนมีรอยมากินอยู่พี่น้อง หลังนี้ไม่เข้าครับผม ดูอีกหลังข้างหน้าอีกสองหลังครับผม จักจะเป็นจังใดเด้อพี่น้อง คือจะไม่ถืกหลังเดียวคือเก่าหั่นบ่ อีกแล้ว หลังนี้เหยื่อก็ยังเหลือครับ เนี่ย เหยื่อยังไม่ตายด้วยครับ ตัวน้อย ไม่โดนครับผมหลังนี้ เดี๋ยวไปดูอีกหลังสุดท้ายครับผม หลังสุดท้ายพี่น้อง โอ้ย ใส่เบ็ดเจ็ดหลัง แต่แต้มเดียวคือเก่าแหละพี่น้อง เหยื่อตัวนี้ตุยครับ บ่คือแล้ว ตัวเดียวก็ถือว่าใหญ่แล้วครับผม แต่เสียดายน้องตุยครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆ พี่น้องเนาะ มายามใดก็ได้ทีละโต <laughs> เอ้า มันมาคือเก่าแล้วครับผมพี่น้อง มาพี่น้อง ตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านแล้วครับผม จะมาชั่งปลากัน โอ้ ตัวนี้ใหญ่มากเลยครับผมพี่น้อง ถ้าเขาไม่ตุยนะ จะได้เบิ่งมันกว่านี้พี่น้องเนาะ น้องตุยก่อน <laughs> มันถอนคันเบ็ดครับผม คันมันคันเบ็ดบ่หลุด ก็คือสิบ่เป็นหยังดอก คือสิบ่ตุยดอก มันก็สิลอยจังซี่ มันขึ้นหายใจบ่ได้พี่น้องเนาะ ติดแต่เว้นพุ้นละวะนี่ เบิ่งทรงแล้ว เอ้า ชั่งน้ำหนักก่อน อู้ หนักมากครับผมตัวนี้ หลุดมือเลย อ๋อ คือหนัก กี่กิโล ทำลายสถิติเราหรือเปล่า สถิติเรา โอ้ ยังครับ ตัวนี้ 5 โลพี่น้อง ใหญ่กว่ารอบที่แล้ว รอบที่แล้ว 4 โล ขยับขึ้นมาหน่อยนึง ตัวนี้ 5 โลครับผม ตัวที่ใหญ่สุดที่เราทำได้ก็คือ 5 โล 9 ครับผม แต่ตัวนี้ก็จัดหนักจัดเต็มคือเก่าแล้วครับผมพี่น้องเนาะ ระดับบ่าวเบลแล้ว ต้องจัดใหญ่จัดหนัก โอ้ เน่าแล้วพี่น้อง เหงือกมัน ติดแต่เบนได้นี่พี่น้อง เดี๋ยวผมจะรีบคั่วก่อนครับผม โอเคครับผมพี่น้อง มันหมานคือเก่าครับ